กองทัพเรือจัดงานวันสดุดีวีรชนกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญของทหารเรือในยุทธนาวีที่เกาะช้างจังหวัดตราดค่ะพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธาน เนื่องในวันสดุดีวีรชนกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อนุสรณ์เรือหลวงธนบุรีภายในโรงเรียนนายเรือจังหวัดสมุทรปราการ พิธีประกอบด้วยการวางพวงมาลาอ่านคำสดุดีวีรชนกองทัพเรือและพิธีสงฆ์เพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญของวีรชนทหารเรือที่เสียสละชีวิต ปกป้องเอกราชและประเทศสำหรับวันสดุดีวีรชนกองทัพเรือจัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญของทหารเรือไทยในยุทธนาวีที่เกาะช้างจังหวัดตราดระหว่างไทยกับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งทหารเรือได้ทำการรบอย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญและยอมพลีชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติไทยนอกจากนี้ยังมีภารกิจอื่นๆที่สำคัญเช่นสงครามเกาหลีสงครามเวียดนามการปราบปรามผู้ก่อการร้ายตามแผนยุทธการสามชัยจังหวัดเพชรบูรณ์ยุทธการผาภูมิณบริเวณดอยผาจิจังหวัดเชียงราย